สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องตัว Crumpler นะครับ สองพันสิบสี่ นะครับ Popular Distance Photo นะครับ ก็คือตัวสายคล้องคอครับ ยี่ห้อเนี้ยครับ Crumpler Crumpler ครับ ก็หน้าตาจริงๆก็เป็นแบบนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ ถ้าใครเคยซื้อรุ่นเก่าเนี่ย น่าจะจำได้ว่ามันก็แพ็กเกจจิ้งมันจะไม่สวยขนาดนี้นะครับ มันก็จะเป็นเหมือน กระดาษแข็งแผ่นหนึ่งเป็นรูปกล้อง แล้วก็มีไอตัวสายตัวเนี้ยนะฮะ อันนี้ตัวเป็นตัวเป็นรุ่นเก่า นะฮะ รุ่นเก่าก็คล้องอยู่ กับไอตัว กระดาษพลาสติกนะฮะ ไอ้กระดาษแข็งอันนั้นนะฮะ อ่ะ ตัวนี้ครับ สองพันสิบสี่ แล้วครับ ก็ แพคเกจจิ้งก็ดูใหม่ ส่วนราคาก็เท่าเดิมนะครับ ราคาเท่าเดิม เรามาดูข้างในกันว่ามันเป็นไงนะฮะ โอเค ด้านบนก็เป็นฝาเปิดเงี้ย ด้านล่างก็จะมีรูนี่ให้ดัน นะครับ ตัวเทออกมา เปิดมาแล้วครับ จุในกล่อง กระดาษ อ้าวครับ อ่า ไม่มีอะไรนะครับข้างใน ก็จะเป็นกระดาษแล้วก็กันชื้นนะครับ ส่วนตัวสายเนี่ยก็รัดมา แบบกระดาษสีดำอีกอันนึง ผมขออนุญาตฉีกออกเลยแล้วกัน นะครับ เอาละครับ โอเค ก็มีแผ่นพลาสติก ดามไว้อีกแผ่นหนึ่ง นี่ครับนะครับ ก็ถามว่าต่างไงกับรุ่นรุ่นเก่า ดูจากสายตาแล้วน่าจะยาวขึ้นนะฮะ เพราะไอตัวรุ่นเก่าเนี่ยจะยาวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน นะครับ แล้วก็ป้ายยี่ห้อนะครับ เปลี่ยนจาก เปลี่ยนจากป้ายผ้าปักอย่างเงี้ยเป็นตัวนี้ นะครับ ส่วนตัว ตัวที่รองคอก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ต่างอะไรกัน อันด้านซ้ายมือ จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ ขวามือ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ อันนี้เป็นรุ่นเก่า นะครับ ก็เหมือนกันเลยครับ เหมือนกันนะฮะ ตัวด้านซ้ายมือเนี่ย ผมจับแล้วรู้สึกถึงความ ละเอียด แล้วก็สากกว่า ด้านขวามือจะนุ่มกว่านะครับ โอเค ตัว ผมรู้สึกว่าสี สีแดงเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ย ตัวของปีที่แล้วเนี่ย สีจะ จะสดกว่านี้นะ อันนี้ก็ ก็โอเคอะ ไม่เป็นไร ชอบ นะครับ ลองมาเทียบกันดูว่า ขนาด อ่าผมรู้สึกว่ารุ่นใหม่เนี่ยสายน่าจะยาวกว่าเดิม นิดหน่อยนะฮะดูจากดูจากที่มันเหลือเหลืออยู่ให้เห็นเนี่ย ก็น่าจะยาวกว่าเดิมนิดหน่อย นะครับ อ่าก็เอามาให้ดูเป็น รีวิวสั้นๆเนาะ นะครับสำหรับคนที่มองหาตัวสายคล้องคอ สำหรับกล้อง ผมเลือกแบบนี้เพราะว่าอ่า สายแบบเนี้ยนะครับตรงตรงคอเนี่ยฮะ ถ้าเป็นของที่แถมมากับกล้องหรือ หรือยี่ห้ออื่นๆที่ผมเคยลองจับจับใช้ดูเนี่ย มันจะบาดคอนะฮะแต่ตัวเนี้ยมันจะไม่มีปัญหานั้น นะครับมันอาจจะเนอะๆนิดหน่อยตรงไอตัวยางเนอะๆเนี่ยฮะแต่ก็ เกี่ยวกับ ปกคอเสื้อหรือว่าอะไรเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับใช้ เป็นระยะเวลานานก็ไม่รู้สึกเจ็บหรือเมื่อยอะไรมากนะครับ แต่ขอบอกว่าไอ้รุ่นนี้มันเหมาะสำหรับกล้องพวก mirrorless นะครับกล้องตัวเล็กๆหน่อยนะครับคือถ้าไปใช้กับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ รุ่นใหญ่ๆก็ ไม่แนะนำ นะครับเพราะว่ามันสายมันเล็กเกินไป นะครับก็ยังไงก็ขอจบ แกะกล่องคลิปนี้นะครับแต่เพียงเท่านี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการถ่ายรูปนะครับ สวัสดีครับ